ซื้อหน่อยขึ้นไม่หน่อยนี่ละโลเท่าไรยาย
คุณยายก็
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
บ่จ้า ได้บ่จ้า
<laughs> ยายรถต่อมันปลูกปลูกไรก้อนค่อยสิรถ
เอาเนื้อนั่นเตะ
อ๋อแม่เสี่ยวสามโล ร้อยอีหลีบ่
ยายยายอย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าจะอาทิตย์ย่าง
อู้
ดิ
เอาเตรียมไหม
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว
นั่นอยู่นั่น
ห่อนใน
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย
ห่อนในอยู่นี่
หกคู่
เลยคู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่
บ่จ้า ได้บ่จ้า
<laughs> ยายรถต่อมันปลูกปลูกไรก้อนค่อยสิรถ
เอาเนื้อนั่นเตะ
อ๋อแม่เสี่ยวสามโล ร้อยอีหลีบ่
ยายยาย เอาเรียกเอาหนูจะเอาแบบใดสัน
มันบ่อินดอกซ้ำนั่น
อืม
อ๋อพูดอันนี้พ่อ
ไอ้หญิงก็สิกินได้บ่แห้งอัน
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
อ๋อเรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งพูดหนูดู
คลิปนี้ก็ จ้าแม่น้อยสิซื้อทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อหน่อยขึ้นแม่น้อยนี่ละ โลเท่าไรยาย
คุณยายก็โซ่
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
ของโลกเป๊ะ
นี้สองโลหกสามร้อย
แต่ว่าเป็นแต่มันผู้ใหญ่ไหมเบิ่งดู
อืมมื้ออื่นค่อยกิน
หนึ่ง
ไว้ก็กินแต่มื้อนี้นะจะกินกับข้าวไหม
สอง สามนี่
กินมื้อนี้ก็กินเอามื้อนี้ เนี่ยมันห้าร้อย
นี่คุณยายขายโลละร้อยห้าสิบเอาแต่เนื้อมันร้อยห้าสิบแม่จ้าเพื่อนๆว่าเอาไหนจ้า
เอาแต่เอาแต่เนื้อห้าร้อย
โอ้เอาแต่เนื้อมันห้าร้อยว่าสั้นแม่น้อยว่าผิด
เนี่ยมันห้าร้อย
นี่คุณยายขายโลละร้อยห้าสิบเอาแต่เนื้อมันร้อยห้าสิบแม่จ้าเพื่อนๆว่าเอาไหนจ้า
เอาแต่เอาแต่เนื้อห้าร้อย
โอ้เอาแต่เนื้อมันห้าร้อยว่าสั้นแม่น้อยว่าผิดอย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าจะอาทิตย์ย่าง
ดิ
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว
เอาเตรียมไหม เอาเรียกเอาหนูจะเอาแบบใดสัน
มันบ่อินดอกซ้ำนั่น
อืม
อ๋อพูดอันนี้พ่อ
ไอ้หญิงก็สิกินได้บ่แห้งอันอย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าจะอาทิตย์ย่าง
ดิ
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว
เอาเตรียมไหม บ่จ้า ได้บ่จ้า
<laughs> ยายรถต่อมันปลูกปลูกไรก้อนค่อยสิรถ
เอาเนื้อนั่นเตะ
อ๋อแม่เสี่ยวสามโล ร้อยอีหลีบ่
ยายยาย จ้าแม่น้อยสิซื้อทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อหน่อยขึ้นแม่น้อยนี่ละ โลเท่าไรยาย
คุณยายก็โซ่
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
อ๋อเรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งพูดหนูดู
คลิปนี้ก็อย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าจะอาทิตย์ย่าง
ดิ
เอาเตรียมไหม
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว ของโลกเป๊ะ
นี้สองโลหกสามร้อย
แต่ว่าเป็นแต่มันผู้ใหญ่ไหมเบิ่งดู
อืมมื้ออื่นค่อยกิน
หนึ่ง
ไว้ก็กินแต่มื้อนี้นะจะกินกับข้าวไหม
สอง สามนี่
กินมื้อนี้ก็กินเอามื้อนี้
จ้าแม่น้อยสิซื้อทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อหน่อยขึ้นแม่น้อยนี่ละ โลเท่าไรยาย
คุณยายก็โซ่
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งผู้ดู
คลิปนี้ก็
สองโลเป๊ะ
นี้สองโลหกสามร้อย
แต่ว่าเป็นแต่มันผู้ใหญ่ไหมเบิ่งดู
อืมมื้ออื่นค่อยกิน
หนึ่ง
ไว้ก็กินแต่มื้อนี้นะสิกินกับข้าวไหม
สอง สามนี่
กินมื้อนี้ก็กินเอามื้อนี้
นั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่
นั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งคู่สองคู่สาม
แกนอยู่อัน
เด้
คู่
อืม
ขันแก่นก็บ่เอาล่ะ
สี่คู่พุ่นนะ
กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนี่
ทุเรียนเพิ่นนั่นมีแต่หน่วยอั่น หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีเด้อจ้าเพื่อน
สอง
จ้าแม่น้อยสิซื้ออั่นทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อน้อยคือแม่น้อยนี่ล่ะ โลเท่าใดยาย
คุณยายก็โซ่
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
ไปซำนี้นะจ้าเพื่อนเพิ่นมาขายทุเรียนซื้อทุเรียนนำเพิ่นก่อน
หนึ่ง
หาคู่
สี่ สองโลเป๊ะ
นี้สองโลหกสามร้อย
แต่ว่าเป็นแต่มันผู้ใหญ่ไหมเบิ่งดู
อืมมื้ออื่นค่อยกิน
หนึ่ง
ไว้ก็กินแต่มื้อนี้นะสิกินกับข้าวไหม
สอง สามนี่
กินมื้อนี้ก็กินเอามื้อนี้
เดี๋ยวสั่งเบิ่งก่อนเอายายสั่งให้แหน่ สิซื้อน้ำยายอุดหนุนน้ำยายกันจ้าเพิ่นอยู่มาฮอดบ้านแม่น้อยเลยนี่จ้านี่ อันนี้เท่าไหร่ยาย
สองโล
สองไปซำนี้นะจ้าเพื่อนเพิ่นมาขายทุเรียนซื้อทุเรียนนำเพิ่นก่อน
หนึ่ง
หาคู่
อย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าได้อัดคลิปยาว
อู้
ดิ
เอาเตรียมไหม
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว
เพิ่นสิพาให้เบิ่งนำแกะพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งผู้ดู
คลิปนี้ก็
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งผู้ดู
คลิปนี้ก็
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งผู้ดู
คลิปนี้ก็โลสามร้อยบ่
อืมสามร้อย
มันสิมีร้อนหลายปานใดเลยนี่
หลายหน่วยนี่
ติ
อืม
แม่ค้าเพิ่นรับประกันนะจ้ะนี่
รับประกันบ่สุกบ่เงิน
จ้า
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เรียกเอาสิ
ลูกสาวเรียกกัน
เดี๋ยวเบิ่งผู้ดู
คลิปนี้ก็ เดี๋ยวสั่งเบิ่งก่อนเอายายสั่งให้แหน่ สิซื้อน้ำยายอุดหนุนน้ำยายกันจ้าเพิ่นอยู่มาฮอดบ้านแม่น้อยเลยนี่จ้านี่ อันนี้เท่าไหร่ยาย
สองโล
สองเพิ่นสิพาให้เบิ่งนำแกะพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้ จ้าแม่น้อยสิซื้อทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อน้อยขึ้นแม่น้อยนี่ละโลเท่าไรยาย
คุณยายก็
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
มันสิพาให้เบิ่งน้ำแกพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้ จ้าแม่น้อยสิซื้อทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อน้อยขึ้นแม่น้อยนี่ละโลเท่าไรยาย
คุณยายก็
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
โอ้ยสามร้อยแล้วให้เรียกก่อนยาย
เอาเรียกเอาสิ
ลูกสาวเลี้ยวกัน
เดี๋ยวเบิ่งคุณดู
คลิปนี้ก็นั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวสั่งเบิ่งก่อนเอายายสั่งให้แน่ สิซื้อน้ำยายอุดหนุนน้ำยายกันจ้าเพิ่นอยู่มาฮอดบ้านแม่น้อยเลยนี่จ้านี่ อันนี้เท่าไหร่ยาย
สองโล
สองนั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันสิพาให้เบิ่งน้ำแกพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้อย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่าจะอัดคลิปยาว
อู้
ดิ
เอาเตรียมไหม
เอาซ้ำมันก็พอแล้ว
โลสามร้อยบ่
อืมสามร้อย
มันจะมีร้อนหลายปานใดเลยนี่
หลายหน่วยนี่
ตี
อืม
แม่ค้าเพิ่นรับประกันนะจ้ะนี่
รับประกันบ่สุกบ่เงิน
จ้า
ของโลกเป๊ะ
อันนี้สองโลหกสามร้อย
แต่ว่าเป็นแต่มันผู้ใหญ่ไหมมึง
อืมมื้ออื่นค่อยกิน
หนึ่ง
ไว้ก็กินแต่มื้อนี้นะจะกินกับข้าวไหม
สอง สามนี่
กินมื้อนี้ก็กินเอามื้อนี้
หนึ่งภูสองภูสาม
แกนอยู่อัน
เด้
ภู
อืม
ขันแก่นกับบ่เอาล่ะ
สี่ภูหุ่นนะ
กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนี่
ทุเรียนเพิ่นนั่นมีแต่หน่วยอั่น หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีนะจ้าเพื่อน
สองหนึ่งภูสองภูสาม
แกนอยู่อัน
เด้
ภู
ขันแก่นกับบ่เอาล่ะ
สี่ภูหุ่นนะ
กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนี่
ทุเรียนเพิ่นนั่นมีแต่หน่วยอั่น หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีนะจ้าเพื่อน
สอง
ไปซะนี่นะจ้าเพื่อนเพิ่นมาขายทุเรียนซื้อทุเรียนน้ำเพิ่นก่อน
หนึ่งสอง
หาคู่
สี่
เพิ่นสิพาให้เบิ่งน้ำแกพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้
หาคู่
นี่แม่ผู้บักใหญ่
เออสั่งนั่นน่ะด้วยหญิง
สูเป๊ะหนึ่งภูสองภูสาม
แกนอยู่อัน
เด้
ภู
ขันแก่นกับบ่เอาล่ะ
สี่ภูหุ่นนะ
กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนี่
ทุเรียนเพิ่นนั่นมีแต่หน่วยอั่น หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีนะจ้าเพื่อน
สอง
บ่จ้า ได้บ่จ้า
<laughs> ยายรถต่อมันปลูกปลูกไรก้อนค่อยสิรถ
เอาเนื้อนั่นเตะ
อ๋อแม่เสี่ยวสามโล ร้อยอีหลีบ่
ยายยาย เดี๋ยวสั่งเบิ่งก่อนเอายายสั่งให้แน่ สิซื้อน้ำยายอุดหนุนน้ำยายกันจ้าเพิ่นอยู่มาฮอดบ้านแม่น้อยเลยนี่จ้านี่ อันนี้เท่าไหร่ยาย
สองโล
สองนั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นอยู่นั่นฮ้อนในอยู่
นี่นี่ล่ะมันจังคู่หลาย หกคู่
คู่คู่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้าแม่น้อยสิซื้ออันทุเรียนจ้ายายน้อยมาขายจ้าซื้อน้อยขึ้นแม่น้อยนี่ละโลเท่าไหร่ยาย
คุณยายก็โซ่
ร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย
หนึ่งภูสองภูสาม
แกนอยู่อัน
เจ้
ภู
อืม
ขันแก่นก็บ่เอาละ
สี่ภูพุ่นนะ
กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนี่
ทุเรียนเพิ่นนั่นมีแต่หน่วยอัน หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีนะจ้าเพื่อน
สอง
เพิ่นสิพาให้เบิ่งนำแกะพร้อม
แกบ่นั่ง
อันรถหายไปได้
หาผู้
นี่แม่ผู้บักใหญ่
เออสั่งหน่อยนั่นด้วยหญิง
สูไป
เดี๋ยวสั่งเบิ่งก่อนเอายายสั่งให้แหน่ สิซื้อน้ำยายอุดหนุนน้ำยายกันจ้าเพิ่นอยู่มาฮอดบ้านแม่น้อยเลยนี่จ้านี่ อันนี้เท่าไหร่ยาย
สองโล
สอง
หาผู้
นี่แม่ผู้บักใหญ่
เออสั่งหน่อยนั่นด้วยหญิง
สูไป
อย่าเพิ่งเอาเอามาเอามาเรียกไม้ก่อน มันก็ได้ หนึ่งนาทีหนึ่งว่า